สวัสดีค่ะทุกคนขออนุญาตโปรโมทนะคะ ตอนนี้นะคะแม่หมอนะคะเปิดเหมือนมินิคลาสเบาๆนะคะ ซึ่งคลาสนี้บอกก่อนว่าจะเป็นคลาสนะคะที่เน้นนะคะในเรื่องของการดูพลังงานปีหน้านะคะคือปี 2565 ทั้งปีนะคะ แล้วก็ในคลาสเนี่ยจะสอนการเอาพลังงานในปี 2565 มาดูกับพื้นดวงของเราเองนะคะ ซึ่ง ถ้าคุณสามารถที่จะเป็นหมอดูให้ตัวเองได้เลยนะคะ ใครที่เข้าคลาสนี้แล้วนะคะ คุณจะรู้เลย guideline ชีวิตได้เลยว่าปีหน้าของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ เพราะจุดประสงค์หลักที่ทำคลาสนี้ขึ้นมานะคะ อยากจะ ทำเพื่อที่จะแชร์นะคะ พลังงานของปีหน้าแล้วก็สำหรับคนที่เหมือนแบบอยากจะดูดวง แต่ว่าก็ยังไม่พร้อมเปิดใจกับหมอดูอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าหลายๆคนจะจองดูดวงส่วนตัวก็อาจจะแบบ ราคาสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะจริงในช่วงจังหวะเวลาปลายปีนี้ถือว่าจริงๆตอนจังหวะนี้เป็นจังหวะโอกาสที่ดีมากสำหรับคนที่สนใจในเรื่องของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ในคลาสนะคะจะมีสอนพื้นฐานการดูว่าในชาร์ตดวงเนี่ย นะคะมีจุดไหนบ้างนะคะที่เราจะต้องแบบ ให้ความสำคัญกับมันนะคะ แล้วเราก็จะคุยกันเรื่องของดาวจรนะคะ annual profection นะคะ พลังงานที่เราจะต้องเจอในปีหน้าทั้งหมดนะคะ และการเอาพลังงานตรงนั้นน่ะไปใช้ดูกับพื้นดวงของตัวเองเพื่อที่จะวางแผนนะคะ เราจะได้รู้กันว่าปีหน้าดาวดวงไหนที่จะส่งผลดีกับเรา ดาวดวงไหนที่ส่งผลแย่กับเรา ทรานสิตดาวจรอันไหนที่เราจะต้องกลัวเมื่อมันเข้ามาใกล้องศาที่จะทำให้เราเกิดเรื่องไม่ดี หรือทรานสิตไหนที่เราต้อง ที่จะสามารถทำให้เราได้เจอเรื่องดีๆนะคะ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นในคลาสนี้ทั้งหมด ซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากได้รายละเอียดแบบ รายละเอียดแบบละเอียดนะคะ สามารถทักมาสอบถามได้นะคะ ซึ่งช่องทางการติดต่ออยู่ใน description box นะคะ การไลฟ์นะคะจะมีขึ้นวันที่ 13 ธันวาคมนี้นะคะ ซึ่ง ใครไม่ว่างเข้าไม่เป็นไร สามารถที่จะดูย้อนหลังได้ แล้วก็คุณสามารถถามคำถาม ย้อนหลังได้ตลอดนะคะ โอเค แล้วเจอกันในคลาสนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Puhrisa Astro นะคะสำหรับนะคะคลิปนี้จะเป็นคลิปการพยากรณ์ดวงนะคะ ประจำเดือนธันวาคมนะคะ 2564 ของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ อันดับแรกเลยขอบอกก่อนว่าช่องนี้ใช้หลักของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ดังนั้นการแบ่งวันที่เกิดการเดินของดวงดาวนะคะ การคำนวณลัคนาเกิดต่างจากโหราศาสตร์ไทยนะคะ ดังนั้นคุณอาจจะต้องไปเช็คลัคนาของคุณตามหลักของตะวันตกก่อน ถ้าเกิดใครยังไม่รู้นะคะ ซึ่งลิงก์นะคะอยู่ใน description box ข้างล่างนะคะ โอเค เพิ่งจะมีเวลาว่างนะคะ มาทำคลิปให้นะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ส่วน ดวงรายปีแบบละเอียดทั้ง 12 ราศีนี้เจ้าก็จะเข้าไปอยู่ใน Facebook Community Group นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากจะเข้า Facebook Community Group เนี่ยนะคะ ลิงก์นะคะอยู่ข้างใต้เหมือนกัน แต่ว่าจะมีค่าบริการนะคะ ก็ โอนเงินนะคะ ส่งสลิปมานะคะ แล้วก็สามารถกดเข้าร่วมได้ แล้วเดี๋ยวแม่หมอจะไปอนุมัติให้นะคะ โอเคสำหรับราศีมังกรนะคะ เดือนนี้เนี่ยสำคัญมากเพราะอะไร เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณจะเข้าไป square กับดาวยูเรนัสนะคะ ที่ exact degree เลยนะคะที่องศาเท่ากันพอดีเป๊ะๆเป็นรอบที่3ของปีนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอะนะคะในการทำมุมกันในลักษณะของ transit เนี่ยนะคะมันจะมีรอบมีจังหวะของมันซึ่งเวลาดาวที่เดินช้าๆปกติเขาก็จะทำมุมถึงกันประมาณ 2-3 ครั้งต่อปีนะทีนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีมังกรหลายๆคนลองย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงประมาณกุมภานะคะที่เขาเข้ามา square กันก่อนเป็นจังหวะแรกอะ อันนั้นน่ะจังหวะนั้นน่าจะ impact คุณมากที่สุดคุณลองกลับไปดูว่าช่วงจังหวะเวลานั้นมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างหรือเปล่านะคะเพราะถ้าพูดถึงในตอนนี้เนี่ยดาวประจำตัวของคุณอยู่ในราศีกุมนะคะซึ่งอยู่ในเดือนการเงินของคุณนะคะแล้วเขากำลังจะเข้าไป square กับยูเรนัสนะคะดังนั้นมันมีโอกาสที่จะมีในเรื่องของ money disruption ได้นะคะการเงินความวุ่นวายเกี่ยวกับการเงินการจัดการทางการเงินที่ไม่ลงตัวหรือพวกรายจ่ายฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าพูดถึงลักษณะการทำมุมกันแล้วอะค่ะดาวเสาร์รอบนี้นะคะจริงๆไม่ใช่รอบนี้หรอกทั้งปีนะคะเขาก็เข้ามา overcome ดาวยูเรนัสอยู่แล้วนะคะซึ่งยูเรนัสเนี่ยอยู่ในจุดที่ไม่ดีของดวงนะคะดังนั้นเนี่ย มีความรู้สึกว่าจังหวะเวลานี้มันน่าจะเป็นจังหวะเวลาที่เป็นในตัวคุณซะมากกว่านะคะที่จะเป็นความคนควบคุมสถานการณ์น่ะดังนั้นเนี่ยนะคะความวุ่นวายใดๆที่เข้ามาถามว่ามีโอกาสเข้ามาไหมมันก็อาจจะมีโอกาสเข้ามานะคะแต่ว่ามีความรู้สึกว่าคุณยัง handle ได้อยู่นะคะเพราะว่าพลังงานของคุณแบบอย่างที่บอกว่าดาวเสาร์เขาเข้ามา overcome ยูเรนัสนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะมันก็ จะเป็นจังหวะช่วงเวลาที่คุณอาจจะสามารถที่จะ handle นะคะการเปลี่ยนแปลงหรือความวุ่นวายต่างๆที่จะเข้ามานะคะแต่มันน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเงินและความเป็นอยู่ของคุณซะมากนะคะดังนั้นเนี่ยในช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้ก็ขอให้พยายามวางแผนจัดการในเรื่องของการเงินของคุณให้ดีแล้วกันนะคะทีนี้เนี่ยสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรในเรื่องของการงานนะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ยดาวการงานเข้ามาทับลัคนาอยู่ละนะคะถ้าพูดถึงดาวศุกร์นะคะเขายังอยู่ในเรือนราศีมังกรอยู่นะคะซึ่งถามว่าช่วงนี้ยังยุ่งอยู่ไหมยังยุ่งอยู่นะคะแต่ว่าด้วยลักษณะความสำคัญที่ว่าดาวศุกร์เขาเป็นดาวของการเขาเรียกว่า เป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของ connection แล้วก็ harmony นะคะดังนั้นพอดาวศุกร์เข้ามาในราศีมังกรนะคะการงานของคุณในช่วงนี้ยิ่งคนที่ต้องติดต่อประสานงานกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยแบบตัวต่อตัวดีลงานกับลูกค้านะคะหรือต้องคุยงานกับ เจ้านายอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ากับ บริษัทอื่นอะไรอย่างเงี้ยช่วงจังหวะเวลานี้น่าจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่สิ่งเหล่านี้ค่อนข้างที่จะยุ่งนะคะหลายๆคนอาจจะมีโอกาสได้เซ็นสัญญางานใหม่นะคะเซ็นสัญญาโปรเจกต์ใหม่ได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ได้เริ่มต้นงานใหม่ก็ได้นะคะหรือว่าหลายๆคนช่วงจังหวะเวลานี้ด้วยความที่เขาเป็นดาวศุกร์นะคะเข้ามาทับเรือนลัคนาของเราเนี่ยจริงๆมันทำให้ช่วงนี้นี่เราอาจจะมี appearance ที่ดูแบบน่าสนใจนิดนึงนะคะหรือว่าเป็นช่วงที่คนให้การสนับสนุนช่วยเหลือให้ความเอ็นดูเราเป็นอย่างดีนะคะแต่ว่าทีนี้เนี่ยดาวศุกร์นะคะเข้ามาในราศีมังกรมันก็จะทำให้ช่วงจังหวะเวลานี้ชาวราศีมังกรหลายๆคนเริ่มที่จะสนอกสนใจในเรื่องของ ความสุขส่วนตัวมากขึ้นนะคะดังนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้ชาวลัคนาราศีมังกรน่าจะแบบมีความรู้สึกว่าหลายๆคนที่ทำงานอย่างหนักมาก่อนหน้านี้ค่ะแม่หมอมีความรู้สึกว่าในเดือนนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกเหมือนคุณสามารถที่จะหาเวค่ะที่จะมาอยู่ตรงกลางได้ระหว่างการทำงานให้พอดีกับความสุขของคุณคือทำงานยังไงให้มันมีความสุขไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะน่าจะเป็นในลักษณะนั้นและช่วงนี้เรื่องของการติดต่อเจรจาการตกลงเอกสารสัญญาอะไรต่างๆก็จะเดินหน้าไปได้ค่อนข้างดีด้วยนะคะดังนั้นไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะในเรื่องของงานแต่ว่าทีนี้เนี่ยนะคะดาวการงานของเราเนี่ยจะเดินถอยหลังนะคะในเดือนนี้นะคะซึ่งจังหวะที่ดาวการงานเดินถอยหลังเนี่ย แม่หมออยากจะบอกว่าคนที่มีองศานะคะที่ลัคนาตั้งแต่แบบ26อะค่ะ26องศานะคะถึง แป๊บนึงนะขอดูแป๊บนึงว่าเขาถอยไปถึงไหน คนที่มีลัคนาที่26องศานะคะถึงสัก ถึง11องศา11ถึง26อะนะคะ10 11ถึง26องศาอันเนี้ยนะคะต้องบอกว่าใดๆแล้วถ้าเกิดก่อนหน้านี้นะคะคนองศาดังกล่าวนะคะมีการแบบเหมือนแบบโอกาสทางการงานนะคะใดๆหรือโอกาสในเรื่องของธุรกิจของคุณหลุดลอยออกไปจากมืออะไรอย่างเงี้ยช่วงจังหวะเวลานี้เดี๋ยวเขาจะวกกลับเข้ามาอีกนะคะดังนั้นไม่ต้องห่วงนะคะคุณมีโอกาสที่ดีในเรื่องของงานกลับเข้ามาอีกหลายๆคนอาจจะ คุยกันเรื่องงานไว้ว่าจะเซ็นสัญญากับบริษัทนี้แล้วอยู่ดีๆหายไปอยู่ดีหลุดลอยไปเดี๋ยวมันจะมีบริษัทใหม่เข้ามาอีกนะคะในช่วงนี้หรือนะคะเป็นบริษัทเก่านั่นแหละที่สรุปแล้วกลับมาจัดการตกลงเซ็นสัญญากับเราหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าโอกาสทางการงานที่เคยหลุดลอยไปแล้วอาจจะกลับเข้ามาอีกแต่ทีนี้ในอีกแง่นึงเวลาดาวเดินถอยหลังแล้วเขาเป็นดาวการงานเนี่ยต้องบอกว่าเขามาเดินถอยหลังในเรือนลัคนาเราจะบอกว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีนะคะช่วงสิ้นปีนี้เพราะว่าจะมี New Moon Solar Eclipse ในราศีธนูด้วยนะคะซึ่ง Solar Eclipse ครั้งนี้เนี่ยมันไปกุมกับตัว South Node นะคะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการปลดปล่อยสิ่งไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยจังหวะเวลานี้เหมาะอย่างมากถ้าคุณจะกลับเข้ามานั่งกับตัวเองแล้ว reflect นะคะว่าที่ผ่านมาการงานนะการจัดการทางการงานของคุณที่ผ่านมาเนี่ย มันได้ผลไหมนะคะมันดีหรือเปล่ามันทำให้เรามีปัญหาหรือว่ามันทำให้เราได้ผลประโยชน์จากงานมากกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่า New Moon ปกติมันจะเป็นพลังงานของการ set focus ของเราเพื่อไปสู่สิ่งใหม่ใช่ไหมคะแต่พลังงานครั้งนี้มันเป็น Solar Eclipse แล้วมันมี South Node เข้ามาเลยมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่จังหวะเวลาที่เราจะกระโดดเข้าไปหาสิ่งใหม่นะคะยิ่ง Solar Eclipse ครั้งนี้เกิดในเดือนสุดท้ายของเราด้วยดังนั้นมันเป็นจังหวะเวลาที่ชัดเจนมากว่าเราจะต้องพักผ่อนซึ่งการพักผ่อนของเรา shutdown ของเราการ retreat ของเราเนี่ยจะต้องเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เราต้องมานั่งแล้วก็สะสางปลดปล่อยสิ่งที่เรามีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ให้ประโยชน์กับเราแล้วออกไปโดยเฉพาะในเรื่องของงานยิ่งใครมีปัญหาการงานอยู่นะทั้งปีช่วงจังหวะสิ้นปีนี้เป็นจังหวะเวลาที่ดีมากที่คุณจะมานั่งแล้วคุณมานั่งพิจารณาว่าปัญหาจากงานมาจากตรงไหนมาจากเนื้องานมาจากตัวเราหรือมาจากคนอื่นนะคะเราก็มานั่งดูว่าเราควรจะต้องทำยังไงแล้วเราควรจะต้องปลดปล่อยอะไรออกไปความเชื่อเดิมๆที่มันไม่ได้ผลความคิดเดิมๆที่มันไม่เคย work ได้ผลเราอาจจะต้องยอม surrender แล้วก็ปลดปล่อยสิ่งเหล่านี้ออกไปแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนโฟกัสเราไปหาสิ่งใหม่ความเชื่อใหม่ๆของเรานะคะ ทีนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรในเรื่องของความรักเนี่ยเคยทำดวงความรักนะคะไตรมาสสุดท้ายให้แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยสามารถกลับไปฟังได้นะคะทีนี้นะคะอยากจะบอกว่าสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ต้องบอกว่าในวันที่ 26 ธันวานี้นะคะดาวพุธจะ rising นะคะซึ่งต้องบอกว่าเขา rising ในราศีของคุณด้วยนะคะที่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะที่ 19 องศาดังนั้นคนที่มีองศาโอบไม่เกินแบบสัก บวกลบไม่เกิน3องศาค่ะจาก19องศา3องศาคือกี่องศาแป๊บนึงนะ19 17 16ประมาณ10 16ถึง21องศาอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดคนที่มี องศาอยู่ตรงนี้ตรงจุดนี้นะคะหรือมีดาวใดๆอยู่นะคะหรือมีจุดสำคัญอยู่ตรงนี้จุด IC AC MC DC ใดๆนะคะที่อยู่ในจุดนี้นะคะก็คือว่าจะเป็นจังหวะเวลาที่ค่อนข้างดีมากๆสำหรับคุณนะคะคุณไปดูซิว่าเรือนดาวพุธของคุณ ในชาร์ตดวงของคุณนะคะมันคือเรือนที่เท่าไหร่นะคะดังนั้นถึงได้บอกว่าให้ไปเช็คลัคนาถ้าสมมติคุณเป็นลัคนาอยู่แล้วนะคะเรือนที่เป็นเรือนดาวพุธของคุณสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะก็คือจะเป็น เรือนที่9นะคะแล้วก็ เรือนที่6นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะส่งผลที่ดีกับคุณในเรื่องของการ1อาจจะเป็นในเรื่องของโอกาสในเรื่องของการเดินทางนะคะ2นะคะโอกาสนะคะในเรื่องของชื่อเสียงนะคะความสำเร็จนะคะแล้วก็อีกอย่างอาจจะเป็นในเรื่องของงานด้วยเช่นกันที่จะเข้ามาในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะโอเคสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยในเดือนนี้นะคะถามว่ามีอะไรจะต้องห่วงไหม สำหรับมังกรในเดือนนี้อย่างที่บอกว่าห่วงเรื่องเดียวคือนี่แหละจะมีนิวมูนในเดือนสุดท้ายนะให้ระวังเรื่องของสุขภาพ จิตนิดนึงนะคะเกี่ยวกับ mentally อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นช่วงที่เราอาจจะเครียดนิดนึงนะแต่ความเครียดที่เข้ามาในช่วงนี้เขาต้องการที่จะเข้ามาบีบเพื่อให้เราต้องปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ยอมจะวางอ่ะคือคนเราชีวิตคนเราจริงๆแล้วความพยายามหรือการต่อสู้มัน ก็เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมเวลาเราไฟที่จะต้องการสิ่งใดๆก็ตามที่เราต้องการอะไรมันเป็นเรื่องที่ดีนะคะแต่ทีนี้คุณเคยได้ยินคำว่า surrender ไหม surrender มันไม่ได้หมายถึงยอมแพ้แต่มันเป็นการหมายถึงการยอม ต้องยอมกับบางสิ่งบางอย่างเพราะว่ามันแบบมันดันทุรังต่อไปไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเนี่ยนะคะการที่เราเกิดความเครียดในเดือนนี้มันอาจจะเป็นในลักษณะนั้นว่าความคิดความเชื่อใดๆอะไรอย่างเงี้ยที่เรามีความรู้สึกว่ามันเคย work กับเราแล้วเรามีความรู้สึกว่าทั้งปีที่ผ่านมามันไม่ work กับเราเลยแบบเนี้ยแล้วในเดือนนี้ค่ะเขาเลยสร้างอาจจะทำให้มันเกิดผลกระทบใดๆที่เข้ามากระทบจิตใจของเราให้เราต้องกลับมาย้อนคิดว่า ความเชื่อและการกระทำใดๆสิ่งที่เราคิดมุมมองใดๆที่เราเคยมีอยู่มันไม่ได้ผลแล้วอะค่ะเราต้องยอม surrender เราต้องยอมปลดปล่อยมันออกไปยอมแพ้มันซะนะคะเราทำอะไรกับมันไม่ได้แบบเนี้ยนะคะดังนั้นคุณก็ต้องยอมบ้างว่าเรื่องไหนที่ควรจะยอมนะคะแล้วก็เรื่องไหนที่มันควรจะสู้อย่างเงี้ยดังนั้นก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ให้ดีด้วยนะคะแล้วทีนี้เนี่ยนะคะจะมีฟูลมูนเกิดขึ้นนะคะ ในราศีเมถุนนะคะซึ่งเป็นเดือนที่6ของคุณนะคะจริงๆแล้วก็ส่งผลโดยตรงเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะดังนั้นช่วงจังหวะเวลานี้นะคะมันเป็นฟูลมูนเนาะดังนั้นถ้าเกิดว่าใครก่อนหน้านี้นะดูแลสุขภาพตัวเองมาไม่ดีเท่าไหร่ช่วงจังหวะเวลานี้อาจจะเป็นช่วงที่ คุณอาจจะมีปัญหาสุขภาพส่งท้ายปีได้ด้วยเช่นกันนะคะโอเคสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะในปีหน้านะคะสวัสดีค่ะ